วิธีการตั้งค่าให้สิรินะครับ ช่วยอ่านคอมเมนต์ในไลฟ์ของเรานะครับ ในไลฟ์สดของเรานะครับ เพื่อสร้างสีสันนะครับ เพิ่มสร้างสีสันในไลฟ์ของเรา เดี๋ยวเราจะพาไป ทำกันนะครับทำง่ายๆนะครับผม ไปดูกันครับ แต่ก่อนที่จะดูนะครับ ปุ่มข้างด้านขวามือนะครับ มีปุ่มอะไรช่วยกดให้หมดนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
แต่เสียงแหบนะ
ให้เราเข้าไปที่ Google นะครับผมแล้วพิมพ์คำว่า Tikfinity นะครับ มี TIKFINITY
แต่
นะครับ Tikfinity แล้วก็กดคำว่า ค้นหานะครับ กดคำว่าค้นหา
ก็คือไม่ใช่นะไปห้อง
มันจะขึ้นมาคำว่า มันจะขึ้นมา Tikfinity อันแรกนะครับผมให้เรากดตรงนี้นะครับ ให้เรากดตรงนี้ Tikfinity อันแรกนะครับ
ตอนนี้อิ่มอยู่
ติ๊กเข้าไปนะครับผม สักพักหนึ่งนะครับผม มันก็กำลังประมวลผลอยู่นะครับกำลังประมวลผลอยู่โอเค มันจะขึ้นมาตัวนี้เนาะ มันจะขึ้นมาคำว่า Tikfinity นะครับผม นะครับ Tikfinity นะครับผม
ก็ที่ตอนเช้ามาเขียวไอใบไอไฟมาตัดไอ
ให้เพื่อนๆนะครับผมไปกดตรงนี้นะครับ ไปกดตรงคำว่า Set up ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ Set up Set มันจะมีคำว่า Start กับ Set up กด Set up นะครับผม แล้วมันจะขึ้นมาคำว่า Login นะครับ Login เดี๋ยวจะปิดอันนี้ Login ให้เพื่อนๆมันเขียนว่า Login ด้วย อีเมลนะครับ ให้เพื่อนๆกดนะครับ กดคำว่า Sign in with Google นะครับผม ปั๊บหนึ่งครับ เราก็ไปเลือก
แต่เสียงแหบมาก
Gmail ของเรานะครับ เราก็ใส่สมมุติว่าผมเลือกตัวนี้นะครับ ผมก็ใส่รหัสไปนะครับผม
อืม
ใส่รหัสไปนะครับผม
นะ
พอใส่รหัสเสร็จนะครับ มันจะขึ้นมาคำว่า your TikTok name นะครับ your TikTok name ตรงนี้นะครับ ช่องตรงนี้ให้เข้าไปใส่ช่อง TikTok เราที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ใส่ at sign นะครับผม ภาษาอังกฤษ at a ตัวยาวๆนะ a หางยาว at sign ใส่ช่องนะครับ ใส่ช่องที่เราต้องการไลฟ์นะครับผมก็ใส่ at sign ชื่อช่องผมนะครับ ประเสริฐนะครับผมก็ใส่เป็น PRASERT ประเสริฐมงคล มงนะครับ มงคลโอ2นะครับ แล้วก็กดคำว่าตัวนี้นะครับ จะมีคำว่า connect to TikTok เรากด connect to TikTok Live นะครับ กดปั๊บแล้วก็เลื่อนมานะครับ มันจะมี ตัวนี้นะครับ คำว่าโอเคเราก็กดโอเคนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดเลื่อนมานะครับผม เลื่อนมาข้างบนนะครับมันจะมีคำว่า TikFinity แล้วก็มีรูปช่องของเราอยู่ตรงนี้นะครับช่องของเรา มันจะเขียนว่าชื่อช่องประเสริฐมงคล2นะครับ มันจะเขียนว่า disconnect click to connect เนี่ยอันเนี้ย ให้เราไปคลิกตอนที่ เราไลฟ์สดนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ขั้นตอน set up อยู่เนาะ แล้วก็ให้เราเลื่อนมานะครับ เลื่อนมาให้เจอคำว่า TTS Chat นะครับ ข้างบนมันจะมีคำว่า Chatbot นะครับ ให้เรากดคำว่า TTS Chat แล้วกดเข้าไปนะครับผม มันก็จะมี ช่องขึ้นมาเนาะช่องขึ้นมาตรงนี้เนาะ ออกไป แป๊บหนึ่งนะครับ รอประมวลผลแป๊บหนึ่งเนาะเราสามารถเลื่อน เข้าเลื่อนออกขยายจอได้นะครับ ประมวลผลนิดนึงนะครับเพื่อนๆ มันจะมีคำว่าตัวนี้นะครับประมวลผลเสร็จมันจะมีคำว่า general setting นะครับ ให้เพื่อนๆไปกดตรงนี้เนาะ นี่ครับเห็นไหมครับ มันจะมีคำว่า enable เราก็ให้เราติ๊กถูกตรงนี้นะครับอันนี้เป็นภาษาไทยแล้วอันนี้จะเป็น volume นะครับแล้วก็เพิ่ม volume ให้เต็ม หลังจากนั้นเราก็เอามือนิ้วชี้กับนิ้วโป้งลูดมานะครับ ลองไปเลื่อนดูเนาะ มันจะมีคำว่า advanced นะครับอ๋อแป๊บนึง เอาตัวนี้มีคำว่า voice tester นะครับผม เราก็กดทดลองดูว่ามันดังไหมสมมุติว่าเราเขียนว่า ดีจ้า ดีจ้าอย่างเงี้ยครับ ดีจ้าสมมติว่าดีจ้าแล้วก็กด play ดูนะครับ มันขึ้นว่าดีจ้า โอเคนะครับผมแสดงว่าเป็น อันเสร็จนะครับผม เวลาเราขึ้นไลฟ์นะครับเราก็กด go live go live ปั๊บเราก็เข้ามา ใน Google นะครับ Google ปั๊บเราก็เข้ามาตรงนี้ครับ ให้เช็คดูว่าตรงใต้คำว่า TikFinity เนี่ยครับแล้วก็กด start นะครับ เรากด start นะครับ หรือว่าเราก็กดตรงนี้ก็ได้นะครับ click to connect มันจะ ถ้าเรายังไม่ไลฟ์มันจะเขียนว่า disconnect click to connect สลับไปสลับมานะครับ แต่ถ้าเราไลฟ์แล้วเราก็มากดตรงนี้นะครับมันก็จะเชื่อมต่อให้เราเองนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาสอนวิธีการ ทำ sound alert นะครับ ตรงนี้นะครับ sound alert เวลาคนส่งของขวัญนะครับ มันจะดังเวลาคน กดแชร์เนี่ยครับสามารถไปตั้ง sound effect ได้นะครับโอเคนะครับเพื่อนๆ